สวัสดีตอนเช้าก่อนไปทำงานนะครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารที่ 22 พฤศจิกายน 2565 ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ ภารกิจเช้านี้ก็จะพามาเก็บไข่หอยนะครับ ส่งเพื่อนๆ หัวใจเกษตรที่สั่งจองไข่หอย เข้ามานะครับ ส่วนไข่ที่ตกเกรดนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการฟักไข่ยังไงให้รอดนะครับ สไตล์ของเกษตรวันหยุดภานุก็จะฟักในกระดาษนะครับ ฟักในกระดาษจะไม่ให้หล่นลงในบ่อโดยตรงเหมือนฟาร์มอื่นๆทำนะครับ ไข่ที่ตกเกรดนะครับ เราก็จะเก็บมาใส่ในกล่อง ข้าวกล่องนะครับ แต่ว่าต้องเป็นกล่องกระดาษนะครับ เพื่อที่จะถ่ายเทความชื้นได้ดีนะครับ กล่องโฟมความชื้นอาจจะทำให้ไข่หอยเน่านะครับ อันนี้เป็นไข่ที่ตกเกรดนะครับ เกษตรวันหยุดภานุจะเก็บใส่ กล่องข้าวนะครับ กล่องละ1ขีดนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ประมาณ 7-15 วันนะครับ ไข่หอยก็จะเริ่มทยอยฟักนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นไข่ที่ตกเกรดนะครับ ไข่ที่ประมาณ1เซน เกษตรวันหยุดภานุจะไม่ส่งไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะเอามาไว้ฟัก ขยายเองนะครับ ก็ถือว่า ฟัก 80% นะครับ 80% นะครับ วิธีการเอาลงน้ำนะครับ แล้วก็จะเอาลงแช่ทั้งกล่องนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกหอยได้สัมผัสกับอุณหภูมิน้ำก่อนนะครับ แล้วเราค่อยๆจะ เอาน้ำเข้าไปในกล่องนะครับ เพื่อที่จะ ให้ลูกหอย ได้สัมผัสกับน้ำนะครับ วิธีการ ก่อนที่จะเอาหอยลงน้ำนะครับ ถ้าเราให้หอยฟักแล้วหล่นลงในน้ำนะครับ เขาก็จะโตไม่ทันกันนะครับ แต่ถ้าเราทำสูตรของเกษตรวันหยุดภานุนี่ปล่อยลงน้ำนะครับ เขาก็จะโตพร้อมกันนะครับ ไข่หอยไข่ที่ฝ่ออะไรเขาก็จะลอยขึ้นมา ส่วนเศษ ไข่หอยพวกที่ฟักแล้วนะครับเราก็จะไม่เอาทิ้งนะครับ เราก็จะปล่อยไว้ให้เป็นอาหารของลูกหอย นะครับ เป็นอาหารให้เขากิน ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีอาหารสูตรเด็ดที่เราใช้ในฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ทำ ผลิตนะครับ แบ่งปันเพื่อนๆหัวใจเกษตรแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังทำอาหารให้อยู่นะครับ เพราะว่าหมามุ้ยอินเดียเราก็ขยายพันธุ์ได้เยอะแล้วนะครับ เราก็จะปล่อยลูกหอยลงไปแบบนี้นะครับ ค่อยๆปล่อยนะครับ ค่อยๆลูบนะครับ เพราะว่าเปลือกเขายังบางอยู่นะครับ เดี๋ยว ไข่หอยพวกลูกหอยจะเปลือกจะแตกนะครับ เปอร์เซ็นต์รอดก็สูงนะครับ ถ้าเรา ฟักไข่คิดว่าตัวละ1บาทนะครับ 1,000 ตัวก็1,000 บาท100ตัวก็100บาท10,000ตัวก็10,000 บาทนะครับ คิดเอานะครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์รอดนะครับ จากไข่1เซนก็ได้ประมาณเกือบ 200-300 ตัวแล้วนะครับ ลูกหอยก็แข็งแรงนะครับ เป็นบ่ออนุบาลนะครับ เราอนุบาลในบ่อซีเมนต์นะครับ ใช้น้ำสูงประมาณ 10 เซนนะครับ แล้วก็เสริมด้วย มะละกอสุกนะครับ ให้ลูกหอยแต่ว่าพระเอกในฟาร์มก็จะเป็นแหนแดงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อาหารสูตรเด็ดของเรานะครับ เป็นการขุนให้ ลูกหอยแข็งแรงโตไวนะครับ ครับช่วงนี้เราเข้าสู่ตลาดหอยเนื้อแล้วนะครับ หอยเราก็ยังโตไม่ทันนะครับ เราก็เร่งผลิต อาหารสูตรเด็ดให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จะ ออกแบ่งปันเพื่อนๆหัวใจเกษตรแล้วนะครับสำหรับอาหารสูตรเด็ดนะครับ เนื้อหอยเชอรี่สีทองก็แปรรูปเป็นอาหารได้หลากหลายนะครับ หอยก็โตไม่ทันนะครับ ความต้องการของตลาดก็ยังสูงอยู่นะครับ นี่เป็นลูกหอย 2 สัปดาห์นะครับ ที่เกษตรวันหยุดภานุขุนไว้ในฟาร์มนะครับ แล้วก็จะให้เพื่อนๆหัวใจเกษตรเอาไปเลี้ยงต่อนะครับ เพื่อที่จะได้ส่งเนื้อหอยเข้าโรงงานนะครับ เช้านี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องเตรียมตัวไปทำงานก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แข็งแรงแข็งแรงโตไวๆนะครับ เด็กๆร่ำรวยร่ำรวยครับ